เล่นเกม
ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตา แม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเรือสินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบิน มาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร
เอาเอา ไหนยังกู มายัง
เสียงคนลือแกล้งเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราว่าฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเข้าป่ามันแพงร้าย
ปิ้ง
สิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือแกล้งเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราว่าฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเข้าป่ามันแพงร้าย สิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือแกล้งเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเข้าป่ามันแพงร้าย สิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือแกล้งเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกระแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราว่าฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเข้าป่ามันแพงร้าย
ไอ้เทียน
สิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่